สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูพระ หลวงปู่โต๊ะรุ่นเกศมงคลนะครับ ปีสองสี่ นามเดิมนามของท่านนะครับ พระราชสังวร ราชพิพิมลหลวงปู่โต๊ะ พุทธาภิเษก พศสองห้า สองสี่ วัดประดู่ฉิมพลี กทมนะครับ มาดูด้านหน้าองค์พระนะครับ รุ่นเกศมงคลนะครับ ครับ เป็นพระปิดตารุ่นเกศมงคล ดูด้านหลังนะครับ ครับ พอเห็นชัดไหมครับเป็นยันลึก ครับดูด้านหน้าอีกทีครับ รุ่นเกศมงคล ปีสองสี่ กทมวัดประดู่ฉิมพลี สวัสดีครับ ถ้าผมอ่านผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับ